ถนนนางงาม เป็นถนนเส้นหนึ่งที่อุดมไปด้วยร้านอาหารทั้งไทย จีน มุสลิม อาหารคาวหวานมีให้เลือกชิมเลือกซื้ออย่างละลานตา โดยเฉพาะร้านไอศกรีมที่มีอยู่มากมายหลายรูปแบบ แต่ละร้านจะมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมการกินที่แตกต่างกันไปตามถิ่นกำเนิดหรือความเชื่อ ร้านไอศกรีมแต่ละร้านล้วนได้รับความนิยมจากลูกค้าไม่ต่างกัน คลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับร้านที่น่าสนใจ ความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในด้านรูปลักษณ์ และการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย จะมีผลมากน้อยเพียงใดในการค้าขาย มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมกัน
ยกแรกเขามาขายน้ำชาก่อนแล้วขายน้ำชาเดี๋ยวมันก็พัฒนาเรื่อยๆมาขาย มาต้มถั่วเขียวกินอ่ามาต้มถั่วเขียวขายติมทีหลังมาทำไอติม
อ่า
ไอติมต้องพัฒนาไอติมมาเรื่อยๆถึงจะเอาไอติมมากินเอามาผสมผสานกับไอติมถั่วเขียวทำให้รสชาติอร่อยขึ้น
ก็คือไอติมได้สูตรมาจากจีนแล้วก็
ที่จะครับ
ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่น
ต่อรุ่นต่อรุ่นครับเมนูใหม่ก็ไอติมชามั่ง ไอติมชามั่งสตรอเบอรี่มั่งไอติมใส่ไข่ครับไอติมเมนูไข่แข็งดังครับ
ตอนนั้นที่ได้ไอเดียมาครั้งแรกเนี่ยมันเกิดจากว่า เราเนี่ยสนใจว่าเราอยากจะทำร้านอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็ไปหามาด้วยความที่อ่าที่มันมีสาขาหาดใหญ่นะครับเปิดอยู่แล้วทีนี้ พี่ก็เลยเกิดความสนใจแล้วก็อ่ากับหุ้นส่วนหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็ได้ไปไปดูมา ว่าเอออ่าอ่าตัวคาเฟ่ตัวนี้น่าสนใจครับใช่คือด้วยความที่ร้านมันเป็นสมัยใหม่ถูกไหมครับ แล้วก็เราเปิดตรงทำเลตรงเนี้ยมันจะมีรูปของนางงามอยู่ถูกไหมครับซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเราก็ไม่กล้าที่จะไปทำลายวัฒนธรรมเดิมเพราะไม่งั้นก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของ อ่าคนที่เขาค่อนข้างเซนซิทีฟอะไรแบบนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดว่าเราจะทำยังไงดีที่จะที่จะทำให้ร้านมันมันเข้ากับสไตล์เมืองเก่าด้วยแล้วก็ไปกับสมัยใหม่ได้ด้วย
ก็คือปรับตัวไปด้วยกัน
ใช่ปรับตัวไปด้วยกันครับ
มาจากไหนกัน
ปกติอยู่ร้านกัญชา
อ่า แล้วมาย่านเมืองเก่าบ่อยไหม
ก็ บ่อยบ่อย
แล้วเคยมากินเอ่อซอเผาไหมคะ
ครั้งแรก แล้วก็เป็นความประทับใจที่ดีมาก เพราะว่าไอติมรสชาติอร่อย
เออ ทำไมถึงเลือกร้านนี้นะคะเพราะว่าในถนนนางงามเนี่ยมีไอติมเยอะมากมายเลย
ด้วยสไตล์ของร้านมันดูแบบ วินเทจน่ารักดีแล้วแบบ อยากลองรสชาติไอติมด้วย
แล้วคิดจะลองไอติม
ลองหมดแล้วค่ะ
ลองหมดแล้ว
ใช่
ความรู้สึกเป็นยังไง
มันก็แตกต่างแต่แต่อร่อยเหมือนกัน
พูดเป็นงานเป็นการ
ก็คือให้คนละความรู้สึกกัน
ใช่ อันนู้นให้ feel แบบไทยๆแบบ
มีกะทินิดนึงอันนั้นจะเป็นแบบ
แต่นี้ก็แบบ
พวกปรับปรุงมาเป็นโยเกิร์ตองุ่นต่างๆสตรอเบอรี่ต่างๆ
แต่รสชาติที่สดชื่น
แล้วชอบอันไหนมากกว่า
แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel
น่าจะ feel คนละ feel แต่ว่าถ้าอยากกินไอติมไทยอยากกินแบบนี้
ใช่แล้วแต่ feel แล้วเธออยากจะกินอะไร
เอ่อ
การนำเรื่องราวใหม่ ๆ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมดั้งเดิม โดยไม่มีการลดทอนคุณค่าของกันและกัน มีการส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำให้คนในสังคมยังอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข มาถนนนางงามที่นี่ที่เดียว มีร้านค้า มีอาหารการกินให้เลือกอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะมาจากถิ่นใด ก็สามารถมาลิ้มลองรสชาติความเป็นพหุวัฒนธรรมได้ ณ ย่านเมืองเก่าสงขลา